สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่มูลนิธิสังคมสุขใจ ร่วมกับภาคีเครือข่าย แถลงเตรียมจัดงานสังคมสุขใจครั้งที่ 8 ชวนช็อปผลผลิตอินทรีย์จากทั่วประเทศค่ะ มูลนิธิสังคมสุขใจร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กลุ่มเซ็นทรัล กลุ่มมิตรผลและภาคีเครือข่าย เตรียมจัดงานสังคมสุขใจครั้งที่ 8 ภายใต้แนวคิด รวมพลังขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ เพื่อเราเพื่อโลก รวมพลังคนอินทรีย์ทั้งห่วงโซ่ ร่วมผลักดันเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน นายยงยุทธสวนทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมกล่าวแสดงความยินดีและชื่นชมมูลนิธิสังคมสุขใจที่มุ่งขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ภายใต้สามพลานโมเดลอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลากว่า 10 ปีทำให้เรื่องเกษตรอินทรีย์เป็นที่รู้จักในวงกว้างเกษตรกรจำนวนไม่น้อยหันมาทำเกษตรอินทรีย์ทำให้ผู้บริโภคได้มีแหล่งอาหารที่ปลอดภัยต่อสุขภาพมากขึ้นซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดนครปฐมในการส่งเสริมและสนับสนุนการขยายสังคมอินทรีย์ทั้งห่วงโซ่ ซึ่งไม่เพียงตอบโจทย์ในเรื่องของอาหารแต่ยังสามารถเชื่อมโยงในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ทางจังหวัดจึงยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีการจัดงานสังคมสุขใจขึ้นอย่างต่อเนื่องและเชื่อมั่นว่าทั้งผู้บริโภคเกษตรกรและประชาชนจะได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆเพื่อการเปลี่ยนแปลงดังแนวคิดที่จัดงานในครั้งนี้เพื่อเราเพื่อโลก ด้านนายอรุณนวราชเลขานุการมูลนิธิสังคมสุขใจและนายกสมาคมผู้บริโภคอินทรีย์ไทยหรือโทก้าในฐานะประธานจัดงานสังคมสุขใจครั้งที่ 8 ได้กล่าวว่าการกลับมาของงานสังคมสุขใจครั้งที่ 8 นอกจากจะพุ่งเป้าตอกย้ำเรื่องของสุขภาพสำหรับคนทุกกลุ่มวัยเป็นหลักที่สามารถเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตนเองยังมุ่งเน้นการดูแลสังคมให้เกื้อกูลกันและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนควบคู่กันไปด้วย จุดเด่นของงานสังคมสุขใจก็คือเป็นงานประจำปีที่รวมคนอินทรีย์ตลอดทั้งห่วงโซ่คุณค่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำได้มาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งการผลิตการจำหน่ายการตลาดนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆรวมทั้งการเชื่อมโยงพันธมิตรใหม่ๆโดยเฉพาะเกษตรกรที่เป็นต้นน้ำ นอกจากมีผลผลิตออกมานำเสนอยังเป็นการเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ ขณะที่ผู้ประกอบการก็จะได้มีโอกาสพบปะผู้ผลิตที่หลากหลายส่วนผู้บริโภคได้มาจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าอินทรีย์ที่มีคุณภาพจากเกษตรกรตัวจริง พร้อมทั้งยังมีองค์ความรู้มากมายที่นำกลับไปใช้ประโยชน์ เรียกได้ว่ามางานนี้คุ้มค่า ได้เห็นการขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ในทุกมิติ สำหรับ 8 ไฮไลท์กิจกรรมที่ห้ามพลาดได้แก่ 1. สินค้าเกษตรอินทรีย์คุณภาพดีจากทั่วประเทศกว่า 200 บูธ 2. กิจกรรมเวิร์กช็อป 3. Business Matching เปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการโรงแรม ร้านอาหาร จับคู่ธุรกิจซื้อสินค้าอินทรีย์ตรง จากเกษตรกรกว่า 20 ราย 4. แนะนำเส้นทางท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำที่มีให้เลือกหลากหลายเส้นทาง 5. ร่วมขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันโทก้าแพลตฟอร์ม 6. สนุกกับกิจกรรมสะสม Earth Point แต้มรักโลก แลกรับสิทธิ์มากมายภายในงาน 7. พบกับ Organic Hero และคนอินทรีย์ต้นแบบหลากหลายด้าน และ 8 นิทรรศการความรู้ และเวทีเสวนาค่ะ
ปีนี้เนี่ยเราจะเน้น ว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นเกษตรที่ ลด ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยคือเพราะว่าเกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรที่ คาร์บอนต่ำนะซึ่งบางทีคนอาจจะไม่คิดใช่ไหมนั้นเนี่ยเราก็จะมาโยงว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะฮะในการที่เรามาบริโภคเกษตรอินทรีย์นะเรามาช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยนะครับเพราะว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยไม่ได้ใช้สารเคมีที่ต้องนำเข้านะเราใช้หมุนเวียนทรัพยากรในแปลงนะครับ ปุ๋ยหมักก็ผลิตเองนะครับสมุนไพรก็ทำเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์นะครับเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็แน่นอนตอบโจทย์เรื่องนโยบาย BCG นะฮะของประเทศเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมคิดว่าอันเนี้ยงานนี้นะครับเราก็จะมีการแนะนำการท่องเที่ยว low carbon นะฮะซึ่งเราก็มีการร่วมมือกับทางสมาคมท่องเที่ยวทีต้านะครับเพราะว่าทางทีต้านี่ก็จะมาแนะนำการท่องเที่ยว low carbon ซึ่งอีกหน่อยเนี่ยก็ กิจกรรมท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับก็จะ มานำเสนออยู่บน โทก้าแพลตฟอร์มนะเราก็คิดว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการทั่วไปเนี่ยใครที่อยากจะมาขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์แล้วก็คิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะมาเริ่มมันทำได้ยังไงนะเกษตรกรอินทรีย์อยู่ที่ไหนเนี่ยก็ใช้เครื่องมือตัวโทก้าแพลตฟอร์มนี้ซึ่งเราเดี๋ยวเราจะมานำเสนอตัวเครื่องมือนี้ที่งานนะครับแล้วก็กับระบบ Earth Point นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมคิดว่า นะครับเรื่องอินทรีย์กับสุขภาพก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทราบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเน้นเรื่องอินทรีย์กับการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับกับการลดคาร์บอนนะฮะที่งานนี้ก็จะมี ทางพวกสถาบันการศึกษานะฮะมหาวิทยาลัยที่จะมาโชว์เรื่องงานวิจัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับ มี กิจกรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ จัดการขยะนะครับแล้วก็มีการเรื่อง recycle เรื่อง upcycle นะครับเราเน้นมากเรื่องงานนี้นะเราจะพยายามให้เป็นzero waste นะฮะเพราะว่า ขยะอาหารในงานเนี่ยเราแน่นอนเราจะ นำไป recycle กลับมาทำเป็นปุ๋ยแล้ว